เนี่ย
โน่นโน่นโน่น
ไอ้กินนี่ไปคว้าเลยแล้วก็หลังแหวนเลย
มีแหวนไหม
ดี
ไม่มีไง
เออแล้วฉันจะบอกยายนอมแกมีกิ๊ก ฉันพูดเรื่องจริงเลย
เหี้ย
วันนั้นแกยังจะลอกเขาอยู่เลยสักทีอ่ะ
แต่มันไม่รู้เรื่องอ่ะ
แกบอกอ่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรแกยังบอกเลย
ไม่เขามันไม่รู้เรื่องอ่ะ
ใครไม่รู้เรื่อง
สรุป
นะผมถึงเวลาที่แปด
ฮะ ครูรัฐวันที่แปด สรุปเป็นกขแปดห้าดูไม่รู้เลยนะ ฮะ ต้นเตี้ยจักตีน
เขาไม่อยู่นะ
ขาดน้ำนะครับเขาบอกนาเขาไม่ค่อยอยู่น้ำ ทำอย่างกับสี่เก้ามอยไกลอะไปมาบอกแปดห้ามันแปดห้าจริงๆเหรอ อ๋อใช่เม็ดเบ้อเร่อเลย อืมอืมใช่ใช่ครับใบใหญ่ เอ๊ะ แต่ข้าวไม่สมบูรณ์แล้วเนาะดูยากครับเนี่ย กระท่อนกระแท่น โอเคครับเทเสร็จแล้วนะฮะไปลุยต่อ บางจัดเลยครับตรงนี้ แต่ก็เกี่ยวอันแรกมาล้อมรอบนึงแล้วก็มาอันนี้กี่รอบเนี่ยโอสามเหรอ สามรอบก็ได้อุ้มหนึ่ง น่าจะได้ความแกร่งอะครับ เนี่ย โอ้โห ไหลดี ข้าวแบบนี้ติดเขียวนิดๆครับเพราะว่า กระท่อนกระแท่นขาดน้ำอะเนาะเหลืองก็เหลืองเขียวก็เขียวครับ ไม่ว่ากันซัดเข้าไป น้ำปลาเหลิมที่ว่าผมไปลุยน้ำเกี่ยวให้นะอันนี้เป็นแปลงสุดท้ายแกเลิกแล้ว ผัวแกตายแกบอก แกเหนื่อยแกไม่มีคนคอยดูแลไงคือแล้วแกอายุเยอะแล้วอะคนแก่เนาะ ไหนจะมาติดน้ำหุ่นเครื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยลูกแกก็ตายแล้ว เหลือแต่หลานก็ลูกเขย ก็ป่าบอกว่ามันก็ไม่เหมือนลูกตัวเองอะเนาะจะไปพูดไปเอ่ยไปกล่าวอะไรเขามากก็ไม่ได้อะเนาะ ก็เข้าใจนะป่าบอกเลยเลิกดีกว่าให้เช่า มา นะครับจับงานก่อน ราคาวันนั้นน่ะไอ้ เจ็ดเก้านะที่จ่าบอมห่างไกลห่างกันแล้วผมลืมแจ้งราคาถามจ่าบอมว่าได้เท่าไหร่ เขาบอกว่าได้เจ็ดพันหกนะครับเอ้ยไม่ใช่หกหกพันหก ราคาหกพันหก แล้วก็ราคาเมื่อปีที่แล้วเฟซบุ๊กแจ้งเตือนผมนะตอนที่เกี่ยวข้าวกันนะราคาเจ็ดพันแปดเนอะ เนี่ยฤดูที่เกี่ยวกันอยู่เนี่ยเจ็ดพันแปดแปดพันเลยนะเมื่อปีที่แล้วแต่ปีนี้โอ้โหหล่นเยอะเลยครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ อ่ะโอเคครับ ก็แปลงนี้หมด ไม่น่าเชื่อนะว่าจะได้สองเกียนนะที่เหลือนะฮะ เนี่ยดูดิ ตุงทุงไปแล้วแล้วข้าวแปดห้าเนี่ยน้ำหนักดี <laughs> ทำไมบอกไม่รู้จริงๆว่าแปดห้าก็ที่ผมทำมันใบใหญ่แล้วต้นสูง อันนี้โดนตอนครับโดนตอน แรงน้ำครับ เต็มอุ้มพอดีอ่ะนะ เฮ้ย ดูหนังโป๊เหรอ
อืม
นี่จัดเต็มเลยนะ โหเพื่อน ขอบทองนี่หว่า เฮ้ย เอาไปดูดิ โห
มันจะเป็นประกายถ้าก็มองนะครับมันจะเห็นเป็นประกายเลยเออ
ไอ้มุกทอง
แต่หันมาดูมองมองไม่ค่อยเห็นนัก
เออไอ้ เท่จริงเท่จริงๆ ตลกไปไหนวะ
เขาเดินไปทางไหนรถเมื่อกี้เนี่ย
นู่นครับเป็นไงบริการดีทุกระดับประทับใจเป็นไงเก็บค่าคณานั่นเป็นไง โอ้โธ่ เอก วันนั้นให้ตลก โกยกระบะยังไงไม่เอี่ยมเลยวะไม่ผ่าน ฮะ
กูต้องเอาตังค์คืนละยี่สิบบาทอ่ะ
<laughs> เออ เอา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 นู่นเป็นไง เป็นไง โอ้โธ่เป็นไงเป็นไงบริการดีเป็นไง
เขาไม่ค่อยมีเวลาเขามัวขายลอตเตอรี่อะเนี่ย
<laughs> เอาเอาเอา
เมื่อกี้มาหากูก็ล่าสุดรถหากูเป็นที่อะไรไม่รู้วะตังค์ไปบาทวะ
<laughs> โดนเอากินตังค์ไม่บาทไงเดือดร้อนเลยไง
ไม่รู้เป็นอะไร
อืม
ไอ้สัตว์โทรหาเขาแล้วจำไม่ได้
<laughs> ที่ไหนได้ตังค์หมด มาไหมครับยืนยืนคุมแล้วยืนคุมพี่โอแล้ว โอ้โธ
เกี่ย่วดีๆนะบอกอยู่นะ
<laughs>
ว่าบอก
เออ โอเคไปอุ้มสอง โอเคครับให้พี่โอเทข้าวไป โอเคครับ เทเสร็จเรียบร้อย ไปครับเหลืออีกอันหนึ่งอันนั้นก็ได้อุ้มกว่าๆหรือสองอุ้มอุ้ยถ้าได้ ได้อีกสองอุ้มนี่ก็สุดยอดเลยนะถือว่าแปดเกียนเลยนะแปดเกียนเก้าเกียนก็ตกไล่เราเกียนเลยเนาะ โอ้ทำไมมันดีก็ชาวบ้านเขาอะฮะ ไอผมก็งงเหมือนกัน <laughs> ความเก่งครับได้ความเก่ง อ่ะครับ ตลงเอาหกล้อมาแล้ว
รอบได้ไหมเนี่ย
ฮะ
รอ
ได้โอ้สบาย เอกมาทำหาอะไรนะ
หน้า หน้า
โอ้ทำหน้า แบ็คแฮนด์สักทีด้วยนะ เนี่ย ปลาปลามาไอไอน้ำปล่อยเขาว่าโครงการอะไรไม่รู้ไอแท้งน้ำมันเนาะเราอยู่หลังต้นสะเดา เขาจะเปิดน้ำให้เปิดก๊อกน้ำทำนามั้งแล้วเก็บค่าน้ำไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต่อไร่เหมือนกัน ยังไม่แน่ชัด ครับ โอ้ย อ่าไหลดี อันนี้รู้สึกว่าจะดูดีว่าอันบนครับ หนูใหญ่ครับหนูใหญ่หนูใหญ่ ไม้ไม้ดิเอกไม้ เฮ้ย ลื่นลื่น จัดไป เดี๋ยวให้จานเอก ปีศาจสโลจานเอกมือปีศาจจัดไปโป๊ะโจ๊ะเฮ้ยโอ้ถอยหลังมันย้อนไปแล้ว ไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ยไปไหนแล้วเอก โอ้โห เรื่องเรื่องอ่ะน่าจะรอให้มันออกไปอยู่หัวเลยกะจะตีตีเขาเน้นๆเลยดิ แม่ อะไร ใจร้อน <laughs> ย้อนมาถึงนี่แล้วเลยรถเหยียบแล้วย้อนเข้าปากไปอีกแก้ว
ว่ายังในป่าข้าว
เนาะมันต้องออกซ้ายไปเนาะ แล้วเอกข้าวแปดห้าแบบที่กูทำเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออเหมือนไหม
ลงมันไม่หลงแหล่งอย่างวะ
<laughs> เนาะ มันทำไมเม็ดไม่ค่อยยัดวะ มันทำอย่างเงี้ยเออแต่เม็ดใช่อยู่แต่แหมแปลกๆ น้ำใบแหลมๆโดนตอนนะ โน่นโน่นโน่น
ไอ้กินนี่ไปคว้าเลยแล้วก็หลังแหวนเลย
มีแหวนไหม
ด
ไม่มี
ี
เออที่ฉันจะบอกยานอมแกมีกิ๊ก ฉันพูดเรื่องจริงเลย
เหี้ย
วันนั้นแกจะล่อเขาอยู่เลยสักทีอ่ะ
แต่มันไม่รู้เรื่องอ่ะ
แกบอกอ่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรแกยังบอกเลย
ไม่เขามันไม่รู้เรื่องอ่ะ
ใครไม่รู้เรื่อง
นัดเขาแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะหาย
ไม่ใช่ไม่ใช่แกบอกหืมถ้ารู้ไปนี้นี่กูจะรอดสักทีแกบอกไง ยังไง ยังไง ฮะเขินเลยแกเดินหนีเลยแกอย่าเขินดิ
มึงโดบเขาเถอะเดี๋ยวหนูจะออกแล้ว
โอ้โหมึงได้ไปสามร้อยเองไหม
มาวันนี้วันสุดท้ายกันนะ
อืม
พอดีได้ สามไร่ร้อยอ่ะ เอ้ย ไอ้สิบไร่ยี่สิบบาท
ก็ยังดีอ่ะ ได้ตังค์ไม่จ่ายค่าตลงค่า ดึงดินบนรถเทเลอร์
อะไรวะ
ค่าดึงดินบนรถเทเลอร์เดี๋ยวไอ้หนูเนี่ย ไอ้หนูยังทำงานไม่เอี่ยมหนูรับผิดชอบไหมนะเก็บงานดีๆนะ
นี่เลย
รู้เปล่า ที่มาคุมงานแล้วอย่าหือ
มาขายขายของแล้ว ขายของแล้วนะ
ขายของ เอาเลยครับอุ้มนี้อุ้มที่สาม ได้สามอุ้มเต็มเต็ม ก็เจ็ดเกียนพอได้ แน่จานเอกของเราร้อนดักดิ นี่นี่ไปคืนเกี่ยวข้าวทำงานทำการหน่อยวันนี้วันสุดท้ายครับที่จานเอกจะมา แล้วก็เดี๋ยววันไหนขายขนมหยุดถ้ามีจัง เกี่ยวข้าวเดี๋ยวก็จะให้เขามารับจ็อบ จะได้มีรายได้ไง เราก็อยากให้เพื่อนเรามี ตังค์ใช้อ่ะ อยู่ว่างๆก็ไปตกน้ำเป็ด โอ้ย ครับจะได้โกยข้าวก่อน น่ากลัวจะไม่ได้กินแล้วครับน่าเขาน่าจะล้างออกไปแล้วล่ะเพราะว่าเห็นคนไปแล้วด้วยอ่ะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยต้องออกแล้ว หรือไม่ก็ย้อนรอยฟางที่ว่าตอนเข้าปากไปแล้วแหละ จบเจ๊งไอ้จุก พวกเขาเนี่ยหนูใหญ่นะเขาจะค่อยๆเดินออกนะครับเราจะไม่ค่อยเห็นเขาละ ฉลาดถ้าเขาไม่ฉลาดถ้าเขาไม่รู้เนี่ยเขาไม่อยู่ถึงใหญ่หรอก ใช่ไหม อืมเอาเอา ก็เนี่ยเราเกี่ยวด้วยเข็นด้วยนะครับเราจะได้ค่าลากจากโรงสีนะครับโรงสีเป็นคนจ่ายนะฮะ เกวียนละสองร้อยบาท นะครับผมอ่าแล้วมีคนถามผมบ่อย ในคอมเมนต์อ่ะ บอกว่าเออหนึ่งเกวียนกับหนึ่ง ตันมันเหมือนกันไหมนั่นแหละเท่ากันเลยครับสำหรับข้าวนะ รู้สึกว่าข้าวโพดจะตันพันห้าร้อยโลมั้งหนึ่งเกวียนอ่ะหนึ่งหนึ่งเกวียนของเขาอ่ะหรือไงนี่แหละไม่เท่ากันนะมั้ง ไม่เข้าใจเหมือนกันงงสมัยก่อนอ่ะเขาซื้อกันแบบนั้นเห็นคนเฒ่าคนแก่เขาบอกกันนะ รุ่นเจ๊กซื้อข้าวอ่ะเออเพราะว่าข้าวโพดมันหนักไง คือถ้าซื้อปกติก็เหมือนเขาจะนั่นนะมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ ให้ไปโอเทไปก่อนหน่อยเหลือครับไม่หมดไม่หมด ยังไงว่ากัน อ่ะโอเคครับเทไปสักหน่อยหนึ่งแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาลุยต่อ โอ้มีหนูปะเนี่ย ตอนนี้เราหาแล้วคุณคุณโอ้ไม่ได้กินมาแล้ว นานแล้วไง นั่นแหละน่าจะออกไปแถวๆนั้นแหละเพราะว่าย้อนไปปุ๊บอาจจะย้อนไปใต้ปากแล้วออกออกข้างไปทางฝั่งคลองก็ได้ จานเอกอะดิจะไปดัก ตอนออกเขามองเห็นเรา จะได้ของ นู่นอะเดี๋ยวเข้าน้าข้างๆอะยังไม่ได้เกี่ยวอะ สบายแฮไป โอเคครับเดี๋ยวผมไปเตรียมเทรลเลอร์ก่อน ก็โอเคครับแหมสายพานตู้หลุด ฮะฮะฮะ ฮะเอาจริงอะ <laughs> อย่านะหาเรื่องนิ้วขาดนะตะหลง ฮะฮะฮะ มอง อย่านะเพื่อนรอบเท่าไหร่ไม่ใช่เครื่องอีโก้นะฮะ อันตรายครับอย่าอย่าอย่า แหม นึกว่าจะแน่ ปะโถ เผาเผา ไปครับเท ก็เดี๋ยวรอ จานเอกเก็บอุ้มพีโอแล้วก็ขึ้นเทรลเลอร์ครับปิดคลิปครับผม โอ้เสียดายหนูนาตัวใหญ่มากเลยครับ อดเลยอะ ไปแล้วจะลงไปขายข้าว ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะไม่มีอะไรมากมาย เกียนเกียนตะหลงปั่นปั่นจานเอกเล่นเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ ราคาเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ ชื่อคลิปก็ได้ ก็โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องมาด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เห็นไหมนะ อ่ะโอเคครับ อืม ไปครับเพื่อน เรียบร้อยเออลงเข้าไป เออเออจัดไป โอเคครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมเสมอมานะครับผมผมครับ